ฉันจะทำเพื่อเธอ เพื่อเธอคนที่เป็นทุกอย่าง แม้ว่ามันจะจางเลือนลางเพียงใด ฉันจะทำเพื่อเธอ ถึงฉันมีแค่เพียงหัวใจ ไม่ว่าเป็นเมื่อไร แค่ส่งมือเธอมา ฉันจะอยู่ตรงนั้น หากเธอต้องการ กอดเธอไว้ในวันที่เธอไม่เหลือใคร ฉันจะเป็นฟ้า
Happy
จดจำไว้ในวันที่เธอไม่เหลือใคร ฉันจะทำเพื่อเธอ
สวัสดีค่ะพี่น้ำตาล หนูชื่อกอบัวนะคะ ก็วันเกิดของพี่ปีนี้หนูขอให้พี่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงค่ะ เฮงๆรวยๆ น่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ หนูก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ คอยติดตามผลงานของพี่ทุกๆผลงานเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันตามงานต่างๆนะคะ หนูก็จะคอยติดตามผลงาน แล้วก็รักพี่น้ำตาลแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ รักพี่น้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้ำตาล Happy Birthday นะคะ ขอให้พี่น้ำตาลมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ทุกวันในวันที่ดีๆสำหรับพี่น้ำตาลเลย แล้วก็เอ่อขอให้สมหวังทุกเรื่องเลยนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ ก็ตอนนี้ก็รอติดตามผลงานพี่น้ำตาลแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้ำตาลอยู่นะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่น้ำตาลขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นที่น่ารักของแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปนะคะ
Happy Birthday นะคะ พี่น้ำตาลสุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่น้ำตาลนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอให้พี่เข้มแข็งทางกายใจเลย แล้วก็สู้ๆนะคะหนูเป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็จะคอย support ติดตามผลงานพี่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดีใจมากๆที่ได้มาพูดอวยพรแบบนี้นะคะ ก็ยังไงก็จะบอกว่ารักและก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลพี่ซีนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขสามนะ ขอให้น้องมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงภูมิคุ้มกันไม่ตก ธุรกิจกำไรทุกไตรมาสแล้วก็ขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ แล้วก็หวังว่าหลังจากโควิดจบแล้วเราคงได้เจอกันบ้างนะ แล้วก็พี่ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องเสมอ แล้วก็จะคอย support น้องในทุกๆทาง แล้วก็จะมอบความรักให้น้องตลอดไป เรื่อยๆทุกๆปีเลย รักนะคะ 사랑해요 안녕 บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่น้ำตาล Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้มีงานเยอะๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้มีคนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ รักนะคะพี่น้ำตาล
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ตาลขอให้พี่ตาลมีความสุขอยู่รอบๆตัวในทุกๆวัน สมหวังทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ละครดังๆ ปังๆ เรตติ้งกระแสดีทุกเรื่องเลยนะคะ ไว้มีโอกาสอยากเจอพี่ตาลอีกนะ บ๊ายบาย
ฮัลโหลพี่ตาลเฟิร์สนะคะ วันเกิดปีนี้เฟิร์สขอให้พี่ตาลมีความสุขมากๆ มีคนรักเยอะๆ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มในทุกๆวันนะคะ ขอให้มีงานเข้ามาปังๆถ่ายธุรกิจก็ขอให้ได้รวยๆ มีคนมาซื้อของเยอะๆเลยค่ะ ก็คอย support อยู่ตรงนี้นะคะ เราไปเจอกันแล้วก็คิดถึงมากๆนะคะ อยากบอกว่ารักพี่ตาลนะคะ
ฮัลโหลน้องตาล สวัสดีค่ะ ที่นี่จำได้ไหมที่ไหน กาดต้าตง ที่เราเคยเจอกันครั้งแรกสาม เกือบสามปีแล้ว สามสิบสิงหานี้ก็จะเป็นวันเกิดน้องตาลนะคะ พี่ก็อยากจะขออวยพรน้องตาล อย่างแรกเลยคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ ตาลจะต้องดื่มน้ำเยอะๆ และที่สองก็คือพี่ขอให้ผลงานของตาลไม่ว่าจะเป็นละคร หนัง ภาพยนตร์ หรือว่าอาจจะมีผลงานเพลง ก็ช่องยูทูบที่ตาลจะทำขอให้ปังปังปังเรตติ้ง อันนี้ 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 ขอให้เจริญรุ่งเรือง มียอดขายเยอะๆ ไม่ได้เจอตาลมาปีกว่าแล้ว ก็คิดถึงนะคะ แล้วก็อยากฝากขนมไปให้ Happy Birthday นะ
Happy birthday to พี่น้ำตาลนะคะ วันเกิดปีนี้ก็ สามสิบ ปีแล้ว แต่ สามสิบ กำลังแจ๋วอยู่นะคะ วันเกิดปีนี้นะคะ หนูก็ขออวยพรให้พี่น้ำตาลสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้ำตาลห่างไกลโรคภัยนะคะ แล้วก็ มีแต่คนรักคนชอบสวยๆ ดังๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ แล้วก็รักกับพี่ไผ่นานๆ นะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้ำตาลอยู่เป็นคนน่ารักกับชาวนอตอตลอดไปนะคะ สู้ๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะคะ รักนะคะ รักนอตอรักชาวนอตอรักพี่น้ำตาลนะคะ Happy birthday to you พี่น้ำตาล
Happy Birthday นะคะตาลให้ขอให้ตาลมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง มีแต่เรื่องดีๆในชีวิตนะครับ Happy Birthday ครับผม
Happy Birthday นะคะพี่ตาลมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ หนูขอให้กิจการของพี่ตาลนะคะ ปังๆเฮงๆค่ะ มีผลงานละครให้พวกเราติดตามชมเยอะๆนะคะ พวกเราจะคอยติดตามชมผลงานพี่ตาลไปตลอดเลยค่ะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆนะคะ take care ค่ะ
Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่น้ำตาล ขอให้พี่มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นปีที่ดี ขอให้เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มแบบนี้ยิ้มตลอดไป แล้วก็น่ารักตลอดไปนะคะ ขอให้แบบละครดังๆ ปังๆ ออกมาแล้วก็จะคอยติดตามคอย support เสมอนะคะ แล้วก็ รักนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่น้ำตาลขอให้พี่น้ำตาลมีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้พี่น้ำตาลสวยๆแล้วก็น่ารักน่ารักแบบนี้ไปนานๆเลยนะคะ ขอให้พี่น้ำตาลมีงานเข้ามาเยอะๆ มีละครเข้ามาเยอะๆนะคะ หนูรอติดตามผลงานของพี่น้ำตาลอยู่นะคะ
สวัสดีครับ Happy Birthday นะคะพี่ตาลขอให้พี่ตาลมีความสุขมากๆนะคะ ในวันเกิดปีนี้ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้เงินไหลมาเทมา ขอให้มีละครให้พวกเราดูตลอดไปนะคะ ก็หนูชื่อแป้งนะคะ จริงๆเพิ่งเข้าด้อมโนตแต่ว่ารู้จักพี่ตาลมา ตั้งนานแล้วนะคะ <laughs> ก็ติดตามพี่ตาลมาโดยตลอด แล้วก็คลั่งรักมากๆเลยนะคะ เป็นผู้หญิงคนแรกที่รู้สึกว่าสวยจริงๆคนนี้ ก็เอ่ออยากให้พี่ตาลมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเราน่าจะได้เจอกันนะคะ ก็ เออ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็รักพี่ตาลนะคะ จะ support อยู่เสมอนะคะ ก็ไว้เจอกันนะ
Birthday ค่ะพี่ตาลขอให้พี่ตาลมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีผลงานละครเยอะๆ แล้วก็มีเรตติ้งที่ปังๆ จะคอยสนับสนุนแล้วก็ติดตามผลงานพี่ตาลแบบนี้ตลอดไปนะคะเอ่อแล้วก็อยู่กับพวกเราแบบนี้ตลอดไปนะคะ คิดถึงพี่ตาลมากๆ รักนะคะ
Happy Birthday นะคะพี่ตาลวันเกิดปีนี้ขอให้พี่ตาลมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ คิดอะไรก็ให้สมปรารถนา เป็นกำลังใจให้พี่ตาลนะคะ รักพี่ตาลนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่ตาล หนูชื่อมิลินนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่ตาลสุวังสุขคืนนะคะ I'm a Vietnamese fan. Do you still remember me? I hope that one day I can be back to Thailand to see you. Happy birthday นะคะ Love you so much.
ไม่ว่าเป็นเมื่อไร ก็ส่งมือเธอมา
สวัสดีค่ะพี่ตาล หนูชื่อใบฟังนะคะ เป็นแฟนคลับของพี่ตาลที่มาจากเวียดนามค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ตาล หนูขอให้พี่ตาลมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ ในชีวิตนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีคนรักเยอะๆนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะพี่ตาล หนูคิดถึงพี่ตาลมากๆเลยค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ตาลเสมอนะคะ สู้ๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดอีกครั้งนะคะพี่ตาล บ๊ายบายค่ะ love you นะคะ จุ๊บๆ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday น้องน้ำตาลนะคะ ขอให้น้องตาลมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยนะ งานเยอะๆ มีแต่คนรัก และได้เจอแต่คนดีๆนะคะ เราจะอยู่ข้างๆกันตลอดไปนะคะ Love you ค่ะ เวียดนามแฟนค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่น้ำตาลขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ละครดังๆ ปังๆ นะคะ รักและ support นะคะ
Happy Birthday ค่ะพี่ตาล มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวยอยู่แล้วก็ขอให้สวยขึ้นอีกเยอะๆเลย ขอให้มีละครเยอะๆ ดังๆ ปังๆ ทุกเรื่องเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ตาลเสมอนะ พี่ตาลอะเป็นดาราคนแรกที่หนูคลั่งรักมากๆ บอกไม่ถูกเลย รักมาก และรักตลอดไป ขอบคุณที่มาสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้หนูนะคะ รักพี่ตาลค่ะ หนูขอเป็นชาวนุชของพี่ตาลตลอดไปเลยนะ Happy Birthday ค่ะ
Birthday to you. Happy birthday to you.